ราศีใดครับมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ในปี 65 ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ TheMagiccode Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขครับหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับเราพบกันเป็นประจำอยู่แล้ววันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ กับการคัดนะฮะราศีที่มีเกณฑ์ ได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ครับในปี 65 นั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับคลิปนี้นะครับเราทำกันทุกปีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> บางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์ไม่เกี่ยวกับราศีหรอกนะ มีเงินก็ซื้อได้นะครับไม่เถียงนะครับ <laughs> ไม่เถียงนะครับ แต่ว่าการที่มีเงินเนี่ยบางทีมีเงินอยู่แล้วทุกปีแต่อาจจะเขาเรียกว่าไม่ได้มีแพลนที่จะซื้อนึกออกไหมฮะบางคนมีเงินอยู่แล้วมีสตุ้งสตางค์อยู่แล้วแต่นะไม่ได้มีแพลนที่จะซื้อนะก็อาจจะเฉยๆไปใช่ไหมครับแต่เกณฑ์ในข้อนี้นะครับ มีความหมายมากครับสำหรับใครที่อยากจะมีรถสักคันหนึ่งนะครับยังไม่เคยมีรถนะครับหรือแม้กระทั่งใครขับรถเก่าๆอยู่อยากจะได้ขับรถใหม่ๆนะครับหรือว่าใครอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งมีคอนโดสักห้องหนึ่งหรือแม้กระทั่งใครที่มีบ้านอยู่แล้วเป็นทาวน์โฮมนะครับอยากจะได้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับหรือใครที่มีบ้านเดี่ยวอยู่แล้วเนื้อที่ประมาณหนึ่ง50 ตารางวาอาจอยากจะขยับขยายเป็น 70-80 ตารางวา100 ตารางวาก็ดูคลิปนี้ได้นะครับก่อนอื่นถ้าท่านเข้ามาแล้วนะครับหมอแมนก็เชิญชวนให้ท่านกดติดตามกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับฝากเข้าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook ครับชื่อ TheMagiccode หมอแมนพลังเลขนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับพูดคุยกันแบบกัลยาณมิตรผู้มีการศึกษานะครับ <laughs> นะครับเอาละครับเข้ามาสู่เนื้อหาของเรานะครับวันนี้ไม่ได้จัดอันดับอะไรมานะครับแต่ก็มาบอกกันทีละราศีเลยนะครับสำหรับราศีที่มีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ในปี 65 นะครับราศีแรกนะครับก็คือราศีและลัคนาราศี ธนูครับ ราศีธนูเนี่ยโดดเด่นมากเพราะว่าอะไร ดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ แล้วดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับซึ่งแปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีครับตอนนี้ก็มีเกณฑ์แล้วครับในช่วงปลายปี 64 แต่พอปี 65 ปุ๊บมันชัดเจนขึ้นครับเพราะวันที่ 8 เมษายนปุ๊บดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายเป็นเกษตราธิบดีในเรือนพันธุแล้วได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์แสดงว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์คอนโดทรัพย์สินต่างๆที่คุณหวังว่าจะซื้อหรือได้มาจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไปนี้ชัดมาก นี่ชัดมากบางคนอาจจะแบบเฮ้ยยังไม่มี plan จะเปลี่ยนนะอาจารย์มันจะได้ มายังไงบางทีถึงตอนนั้นอาจจะมีเหตุให้เปลี่ยนนึกออกไหมฮะอาจจะเจอบอกโหรถรุ่นใหม่ออกมาทำเขาเรียกว่าอดไม่ได้โอ้มันสวยมันโดนใจเหลือเกินนะอดใจไม่ได้นะครับหวดซะเลยนะป้ายแดงอะไรแบบนี้นะครับในกรณีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นป้ายแดงหรือว่ารถมือสองอะไรต่างๆนะมีเกณฑ์เหมือนกันหมดนะครับนะเพราะนั้นราศีธนูเป็นหนึ่งราศีที่น่าจับตามองครับว่าจะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่แน่นอนครับปี65ครับ ต่อมาครับราศีที่2ครับก็คือราศีและลัคนาราศี กันนะครับ กันเองกันเอง <laughs> คนกันเองนะครับราศีกันเนี่ยดาวเจ้าเรือนพันธุก็เป็นดาวพฤหัสบดีเช่นเดียวกันนะครับตอนปลายปี64อาจจะรู้สึกติดขัดรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้แต่ก็ยังไม่โดนใจหรือว่าเฮ้ยเงินยังไม่พอหรือ statement ยังไม่ดีนะครับไฟแนนซ์ยังไม่อนุมัตินะครับหรือว่าคืออะไรก็ตามที่มันยังไม่ได้ราบรื่นนะครับในเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินเนี่ยมันหมายรวมถึงเรื่องของการต่อเติม renovate บ้านด้วยนะ เหมือนคุณได้บ้านใหม่อะนึกออกว่าคุณมีบ้านเก่าอยู่คุณอยากจะต่อเติมออกไป renovate ให้มันสวยงามรวมเกณฑ์แบบนี้ด้วยนะครับแล้วราศีกันก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับหลังวันที่8เมษายนดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยซึ่งแปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะโคจรเล็งดวงชะตาราศีถ้าเป็นเกษตราธิบดีนะครับเผลอๆราศีกันเนี่ยจะได้ทั้งทรัพย์สินได้บ้านได้รถนะครับได้ผัวได้เมีย <laughs> ครบเลยนะครับ ได้ครบอ่ะเพราะว่าอะไรดาวดวงนี้ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยซึ่งแปลว่าคู่ครองคนรักอ่ะบางทีคนอาจจะแต่งงานสละโสดแล้วเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่ไปซื้อรถใหม่สักคันหนึ่งฉลองแต่งงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับใครที่อยากต่อเติม renovate เนี่ยช่วงปี64เนี่ยอาจจะทำแล้วไม่สำเร็จอาจจะดูแล้วมีปัญหาติดขัดนู่นนี่นั่นปี65สำเร็จแน่นอนนะครับนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งราศีก็คือราศีกันนะครับ ต่อมาครับราศีต่อมาที่อยากจะพูดถึงนะครับเป็นราศีที่3ก็คือราศีและลัคนาราศี กรกฎครับ ราศีกรกฎดาวเจ้าเรือนพันธุจริงๆแล้วเนี่ยคือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เนี่ยโคจรเนี่ยประมาณสัก1เดือนนะครับประมาณสัก1เดือนนะแต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับโคจรเข้าสู่ตำแหน่งสุภะแสดงว่าสุภะเนี่ยมันแปลว่าความก้าวหน้าสุภะแปลว่าต่างประเทศสุภะแปลว่าการสอบแข่งขันการสัมภาษณ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับการมีวิทยาฐานะที่ดูดีขึ้นการมีหน้ามีตานะครับแล้วพอดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ตำแหน่งสุภะเนี่ย ดวงชะตาราศีกรกฎจะต้องดูมีหน้ามีตาขึ้นดูเหมือนเป็นเศรษฐีใหม่นะครับคุณจะได้มีทรัพย์สินใหม่ๆเป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับชาวประชา <laughs> เห็นไหมว่าดาวสุภะเป็นเกษตราธิบดีมันจะต้องมีเรื่องของการมีหน้ามีตาขึ้นมาในกรณีนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ทรัพย์สินเพราะอะไรเพราะบางคนเนี่ยไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการสอบแข่งขันการสัมภาษณ์งานการอะไรต่างๆคุณก็จะได้สิ่งนั้นนึกออกป่ะเผลอๆคุณได้งานใหม่คุณซื้อรถใหม่ด้วย เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ บางคนนะบางคนอาจเป็นเรื่องของการเรียนถ้าเป็นน้องๆนักศึกษานะกรกฎจะเป็นการเรียนการสอบแข่งขันอะไรต่างๆก็จะได้ผลดีเหมือนกันอ่ะบางคนไปสอบได้ที่ดีๆพ่อแม่ออกรถให้อ้าวซื้อขับรถไปเรียนอย่างนี้ก็มีนะครับเพราะนั้นมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับและสำหรับเรื่องของทรัพย์สินนะครับการทำให้คุณนะมีหน้ามีตานะมีวิทยาฐานะที่ดีขึ้นกรกฎนะครับ ไม่เป็นสองรองใคร นะครับต้องบอกงี้นะก็เป็นราศีที่3นะครับราศีต่อมาครับราศีที่4ครับที่มีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินในปี65ครับก็คือราศีและลัคนาราศี กุมนะครับ ราศีกุมเนี่ยนะครับนะเขาเรียกว่า เป็นราศีที่ต้องพิจารณาอาจจะนอกเหนือนะศาสตร์ของจักรราศีนี้ไปอีกนะครับนะ up level ไปอีกนะครับเพราะว่า ราศีกุมเนี่ยดาวเจ้าเรือนพันธุนะเจ้าเรือนพันธุซึ่งแปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคือดาวศุกร์นะครับ คราวนี้ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเนี่ย ราศีละ1เดือนอยู่แล้วเราไม่รู้หรอกว่า ช่วงไหนอะไรยังไงที่จะได้นะครับแต่บอกเลยว่าตั้งแต่เริ่มปีใหม่ จะเป็นช่วงตั้งแต่มกรากุมภาเป็นต้นไปเลยนะครับมกรากุมภาเป็นต้นไปเลยก็มีโอกาสแล้วแต่จะชัดเจนมากขึ้นนะครับหลัง 21 เมษายนนะฮะหลัง 21 เมษายนเนี่ย ดวงดาวมหาทักษาของดาวศุกร์จะโคจรเป็นเดช นะครับของดวงเมืองนะนี่ดูกันไปแบบ advance เลยนะของดวงเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามนะกิจกรรมอะไรที่คุณทำอยู่ในประเทศไทยนะครับ คุณทำอยู่ในประเทศไทย ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสสำเร็จสูงเลยนะครับตรงนี้จะดู advance ไปนอกจากเรื่องส่วนตัวเลยนะว่าคุณเนี่ยจะได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินนะครับคุณถ้าราศีกุมเนี่ยทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างเกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับบ้านโครงการบ้านหรือว่าพัฒนาที่ดินอะไรต่างๆได้ผลดีเหมือนกันด้วยเห็นไหมได้ผลดีเหมือนกันด้วยนี่ดู advance ไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีกุมก็เป็นหนึ่งราศีที่มีโอกาสดีมากๆเพราะดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งการเงินแสดงว่าเรื่องการเงินไม่มีปัญหานะครับเรื่องการเงินเนี่ยมีความอิ่มเอมมีความมั่นคงมีความเต็มนะเพราะนั้นเนี่ยมีเงินทำอะไรก็ได้ <laughs> นะครับนี่คือราศีกุมมีโอกาสได้ทรัพย์สินได้บ้านได้รถนะครับนะ ก็เป็นราศีที่4นะครับต่อมาครับ ถือว่าเป็นราศีสุดท้ายแล้วครับที่ถูกจัดไว้นะว่าจะมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ในปี65ครับนั่นก็คือ ราศีและลัคนาราศี พฤษภครับ ราศีพฤษภครับนะอันนี้สวยเลยนะครับอันนี้สวยนะครับนะต้องบอกว่าอย่างนี้ ราศีพฤษภเนี่ย ดาวเจ้าเรือนพันธุจริงๆแล้วเนี่ยคือดาวอาทิตย์นะครับคือดาวอาทิตย์ซึ่งก็โคจรไปเนี่ยทีละ30วันทีละ30วันนะครับ หลักเกณฑ์ เดียวกันคล้ายๆกันอย่างนี้คล้ายๆกันกับราศีกุมนะครับเพราะว่านะครับดาวเจ้าเรือนพันธุในมหาทักษาในดวงเมืองไทยโคจรตกสีนะครับสีเนี่ยคือสิ่งที่ได้นะสีคือสิริมงคลสีนี่คือเงินสีนี่คืออะไรที่ได้มาแบบง่ายๆฟุกๆหรือว่าสิ่งที่ ได้สมปรารถนานะครับแล้วดาวดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุคือบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะเพราะนั้น ในดวงเมืองไทยถ้าคุณทำธุรกิจนะครับหรือทำงานตัวคุณอยู่ในเมืองไทยเนี่ย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องทรัพย์สินตรงนี้นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่นะครับจะบอกว่า21เมษาไม่ได้เพราะพฤษภเนี่ย มีเกณฑ์นะครับตั้งแต่ปี64มาแล้ว <laughs> พฤษภเนี่ยมีเกณฑ์ตั้งแต่ปี64มาแล้วตั้งแต่เดือนเมษายนปี64ลงมาแล้วบางคนซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ไปแล้วพฤษภนะ ต้องบอกงี้นะครับตัวหมอแมนเองก็ลัคนาพฤษภนะครับตัวหมอแมนลัคนาพฤษภนะครับปี64ก็ซื้อรถใหม่1คันนะซื้อรถใหม่1คันเพราะนั้น กำลังเลงอีกคันหนึ่งอยู่ <laughs> นะครับ คาดว่านะฮะปี65เนี่ยจะได้เพิ่มนะปี65จะได้เพิ่มแล้วปี65เนี่ยเหมือนจะได้บ้านใหม่ บ้านใหม่ในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่หลังใหม่แต่ เป็นการรีโนเวทต่อเติม เปรียบเสมือนเราได้อะไรใหม่ๆเหมือนได้บ้านใหม่เลยอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะติดขัดช่วง ปี64ที่ผ่านมาในเรื่องบ้านเรื่องทรัพย์สินอะไรบางอย่างนะครับอย่างรถที่ซื้อมาก็เป็นรถมือสองอย่างเงี้ยครับแต่มีนิดๆหน่อยๆแต่สำเร็จได้โดยเฉพาะปี65เนี่ยชัดเจนมากๆนะครับโดยเฉพาะด้านหลัง21เมษายนก็ยิ่งชัดเจนเข้าไปอีก ดวงจะแรงกว่าปี64อีกนะครับดวงสำหรับการได้ทรัพย์สินนะครับจะแรงกว่าปี64นะครับเพราะนั้นราศีพฤษภเป็นราศี ที่5ที่ถูกจัดหมวดหมู่ไว้ว่าจะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ราศีนะครับคัดมาได้5ราศีนะครับที่มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ในปี65นี้นะครับแน่นอนนะครับ ไม่ได้จำเป็นหรอกครับว่าจะเป็น5ราศีนี้เท่านั้นไม่ว่าคุณจะเกิดราศีไหนครับถ้าเกิดคุณมีความจำเป็นอยากจะได้หรือว่ามีสตุ้งสตังมันก็ซื้อได้นะครับเพียงแค่ว่า ตามดวงชะตาแล้วเนี่ยแนวโน้มหรือทิศทางเรื่องราวนะครับโอกาสที่มันจะมานะครับเกิดขึ้นชัดเจนกว่าเพื่อนเนี่ยก็คือ5ราศีนี้เท่านั้นเองนะครับส่วนราศีอื่นๆถ้าคุณมีสตุ้งสตังเนี่ยมันก็สามารถที่จะซื้อได้แต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้มีเรื่องจำเป็นที่ต้องซื้ออย่างเงี้ยนะครับแต่ส่วน5ราศีเนี้ยมันจะต้องมีเหตุนะครับที่จะได้ซื้อนะได้ซื้อรถซื้อบ้านได้ทรัพย์สินนะครับหรือว่าได้ที่อยู่ใหม่ได้อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเพราะนั้นก็ถือว่าดูไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าเกิดดูแล้ว รู้สึกว่าไม่ได้ ศรัทธาหรือเชื่อถือก็ถือว่าดูไปเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับหวังว่าท่านจะโชคดีหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับหากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ